สวัสดีครับวันนี้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วสิพาพี่พาน้องสู่คู่สู่คนมาเฮ็ดไข่ทอดใบตอง บ่ใส่น้ำมันนะครับไข่ทอดใบตองไร้น้ำมันมันก่อนอื่นนะครับขอแนะนำวัตถุดิบซะก่อนนี่นะครับไข่ไก่ เบอร์0นะครับประมาณ2ฟองแล้วก็ ปรุงรสตามใจชอบนะครับของช่องอีหล่าหมอนกิ่วกะสิใส่หอมแดงแล้วก็ชะอมนิดหน่อยนะครับตามนี้ นะครับก่อนอื่นเฮาก็สิมาตอกไข่ก่อนเลยเด้อ ได้หอมกับได้ชะอมแล้วเราก็เอา ปรุงรสไข่เลยนะครับใส่ไข่เลยใส่รสดีครับ นี่ผงชูรสนะครับผงนัวตามใจชอบเลยพี่น้องใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปหน่อยนึง นิดหน่อย คนให้เข้ากันครับพี่น้อง หลังจากที่เราปรุงรสของไข่เจียวแล้วนะครับเนาะเราสิเอาไปทอดใบตองพาพี่พาน้องไปเบิ่งขั้นตอนเลยครับมาเราสิใส่ไฟถ่านอ่อนๆเด้อครับพี่น้องอย่าใส่ไฟแห้งคันไฟแห้งแล้วมันสิไหม้เร็วนะครับให้ใส่ไฟอ่อนๆประมาณนี้พอดีครับ บัดนี้เราก็ตั้งกระทะเลยพี่น้อง เอาใบตอง ลงเลย ใส่ประมาณ3ใบเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนนะครับคันเราเอาใบหน่อยประมาณ3ใบ หลังจากนั้นนี้ครับ ไข่ที่เราปรุงรสไว้เทลงไปเลย เอาใบตองอีกผืนหนึ่งคลุมข้างบนนะครับเพื่อ ปิดไข่ให้มันห่มอยู่ข้างในเนาะครับเนาะ ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีครับเดี๋ยวเรามากลับมาเบิ่งกันหลังจาก5นาทีเนาะ เปิดเบิ่งเลย โอ้ยงามขนาดเลยครับ หน้าตาของไข่เจียว ไร้น้ำมันของเฮาหรือว่าไข่เจียวใบตองเฮาเนาะได้แล้วเฮาก็สิจัดใส่จานเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ เป็นไดพี่น้องหน้าตาตาแซ่บบ่ครับน่ากินบ่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอพอไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม